สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ กับผมโคตรแอ็คนะครับ อัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลเรากันนะครับ วันนี้มาดูเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ ความพร้อมแล้วก็สิ่งต่างๆก่อนเกมที่จะเจอกับแมนยูไนเต็ดในศึกแดงเดือด เอฟ เอ คัพนะครับ รวมไปถึงเรื่องราวที่สื่อออกมาวิเคราะห์กันหลายเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาบอกว่าทีมเนี่ยอาจจะแตกได้เลยนะครับ ถ้า เอฟ เอส จี เดินหมากเสี่ยงไม่ซื้อกองหลังให้เจอร์เก้นคล็อปแบบนี้ รวมไปถึงเรื่องราวของเฮนโดที่ เสียงที่ขาดหายไปในสนามมันส่งผลกระทบมากกว่านั้น มีสื่อออกมาวิเคราะห์เพิ่มเติมอีกนะครับ ก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนะครับ ยาธาตุตาจอมทอง ผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรดไหลย้อนจุกเสียดแน่นเฟ้อช่วยได้ ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ทำจากธรรมชาติเช่นกันนะครับ ถ่ายน้ำเหลืองถ่ายสะดุดนะครับ เป็นยาถ่ายระบายท้อง สั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ หรือแฟนเพจ แอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพฝากสปอนเซอร์ใจดีเอาไว้ด้วยนะครับผมนะ ทีนี้มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ไล่เรียงประเด็นกันไปนะครับ ก่อนอื่นขอฝากเพจน้องแมวด้วยแล้วกันนะครับ ซาร่ามาเน่แมวแสบโคตรแอคนะครับ ใครที่เป็นใครที่ชื่นชอบเจ้าแมวสองตัวนี้นะ แมวของผมซาร่ากับมาเน่ก็ ไป กดถูกใจในเพจ Facebook กันได้นะครับ บางคนบอกว่าเม้นมาเมื่อวานนี้ฮาดีบอกว่าแมวจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมนอนท่าเดิมทุกวันก็มันนอนนะครับจะให้ผมทำยังไงเนี่ยมันเวลานอนมาเลยเช้าๆแบบนี้แต่ตัวจริงนะดูสิเนี่ย เห็นไหมตัวจริงนะดิ้นได้นะครับ <laughs> อ่ะโอเค มาดู ข่าวสารกันเลยนะครับไล่เรียงกันไป ก่อนอื่นถ้าใครอยากดูพรีวิวแบบเต็มๆนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งมามาเต็มแล้วเมื่อวานนี้แต่วันนี้ผมเพิ่มเติมให้พรีวิวไปดูเมื่อวานได้แต่วันนี้มาดูส่วนเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับให้สัมภาษณ์ถึงเกมที่จะเจอกับแมนยูไนเต็ดในวันนี้เขาบอกว่านักเตะเราเนี่ยทุกคน นะ เราทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะ ต่อสู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะเป็นเกมที่ยากแน่นอนกับการไปเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แล้วก็แน่นอน ถามว่าตัวเขาเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปถามว่าตัวเขา มีความรู้สึกกดดันบ้างไหมเขาก็บอกว่าในชีวิตของเขาเนี่ยเขาไม่ได้มากดดันกับเรื่องแบบนี้อย่างอย่างเดียวหรอกเขารับมือได้อยู่แล้วเพราะว่าชีวิตมนุษย์เรา มันเจอกับความกดดันเจอความคาดหวังกับตัวเองอยู่แล้วดังนั้นเขาไม่ได้มากดดันกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ สิ่งสำคัญคือเราจะผ่านสถานการณ์ตอนนี้ไปได้ยังไงนะนัดที่แล้วเจอกับเบอร์ลี่สมมุติว่าถ้าเราชนะเฉินชนะสัก หนึ่งศูนย์ หลายๆคนอาจจะพูดว่าเอ้ยเออก็โอเคแต่ฟอร์มการเล่นมันก็ควรจะดีกว่านี้ แต่พอเราแพ้มาแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็ มันก็มันก็มันก็เปลี่ยนไปอ่ะมันพอไม่ชนะนะครับแต่ที่สำคัญคือเจนคอปเชื่อว่า ลูกทีมของเขาทุกคน มี character มีหัวจิตหัวใจมีความมุ่งมั่นที่ ที่พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาว่า ว่าขุมกำลังแล้วก็ทีมชุดนี้แต่ละคนมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมโอเคตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ชนะใครมาห้านัดติดต่อกันแต่ว่า เขาก็เชื่อว่าไอ้จิตใจอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่ช่วงข้ามคืน นักเตะเราก็ยังเป็นนักเตะที่มีจิตใจแข็งแกร่งแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมันไม่ได้ไปเปลี่ยน นักเตะไปแบบหน้ามือไปหลังมือขนาดนั้น ที่สำคัญคือ วันนี้จะต้องพยายามนั่นแหละ กลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้งให้ได้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะส่วนเจมส์มิลเนอร์ก็บอกว่ามันอยู่ที่ความรับผิดชอบของพวกเรานะพวกเราทุกคนจำเป็นจะต้องออกจากฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่นี้คือ ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่แบบนี้มันไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากการที่จะต้องพยายามแล้วช่วยตัวเองกันนะครับ แน่นอนเขาบอกว่าฟุตบอลเนี่ยมิลเนอร์บอกฟุตบอลมันก็มีทั้งช่วง peak ช่วงที่ขึ้นคุณขึ้นไป peak แล้วก็ช่วงที่คุณตกต่ำ นะ โดยเฉพาะยิ่ง บางครั้งมันดูง่าย เวลาคุณเล่น top form เล่นแบบมั่นใจเนี่ยโอ้โหอะไรมันก็ดูง่ายไปหมดเดี๋ยวแป๊บเดียวยิงประตูได้แป๊บเดียวปิดเกมแต่พอช่วงเวลาที่คุณเจอกับความยากลำบากอะไรอะไรมันก็จะไม่เป็นใจ บอลมันจะไม่ค่อยมาถึงคุณ จังหวะกระเด้งกระดอนก็จะไม่มาถึงคุณอะไรต่างๆนานามันจะไม่มาเข้าทางคุณเลยแต่สิ่งสำคัญคือเรา เราจะหยุดเราจะแบบว่า ยอมรับความไม่แพ้ตรงนี้ไม่ได้เราจะต้องเดินหน้าต่อ here we go again อ่ะเป็นคำที่คล็อปป์เคยพูดบ่อยๆมิลเนอร์ก็ใช้คำนี้ว่าเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อ เดินหน้ากันต่อแน่นอนตอนนี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ง่าย นะ แต่พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันผลักดันแล้วก็ ก้าวผ่านตรงจุดนี้ไปให้ได้นะครับ มาดูบรูโน่แฟร์นันด์สกันบ้างนะครับบรูโน่แฟร์นันด์เนี่ยนักเตะของแมนยูไนเต็ดเดี๋ยวก็น่าจะลงเล่นเจอกับเราในค่ำคืนนี้แหละเขาก็ ออกมาบอกนะครับว่า นักข่าวถามว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ชนะมาห้านัดติดแล้วเนี่ยพวกคุณคิดว่าลิเวอร์พูล เล่นได้ย่ำแย่หรือเปล่าอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่หรือเปล่าบรูโน่ก็บอกว่าอืมสำหรับผมเนี่ยผมไม่คิดว่าพวกเขาไม่ได้เล่นแย่หรืออยู่ในช่วงเวลาที่แย่อะไรนะเพียงแค่ว่าพวกเขาไม่ชนะเท่านั้น นะอาจจะมีช่วงของการฟอร์มตกบ้างแต่ว่าตอนนี้ คือทุกๆคนคาดหวังว่าซาร่ามาเน่ฟิมิโน่เนี่ยจะต้องยิงประตูแต่พอทำไม่ได้ทุกคนก็ จะไปตีความว่าพวกเขาเล่นไม่ดี นะแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าบางทีทีมอื่นอาจจะทำได้ดีกว่าหรือเปล่านะครับแต่นั่นแหละมันเป็นมันเป็นฟุตบอลบรูโน่พยายามสื่อว่ามันเป็นโลกโลกของฟุตบอลเดี๋ยว ถึงช่วงเวลาหนึ่งฟอร์มก็จะกลับมาเองเหมือนกันสำหรับสามประสานของเรานะครับ ก็เขาก็พูดดีนะเหมือนเหมือนแอบแอบให้กำลังใจทีมเราเล็กๆเหมือนกันนะเออให้กำลังใจทำไมวะอืมทีนี้มาดูที่ เจอร์เก้นคล็อปนะครับพูดถึงโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับสองเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องราวสถานการณ์สัญญาที่ ก็ยังไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะต่อสัญญาให้กับซาร่าไหมแล้วซาร่าเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่หลายครั้งแล้วเหมือนกันว่า เอ้ยอนาคตของผมขึ้นอยู่กับสโมสรนะเนี่ยให้กับให้สัมภาษณ์กับสื่อไปสองทีแล้วนะครับ เจนคล็อปก็บอกว่าแน่นอนมันเป็นเรื่องปกติ คือในเมื่อซาร่าถูกนักข่าวถามเขาก็แค่ตอบแล้วนั่นก็จบอยู่แค่ตรงนั้นนะแล้วเราไม่ได้มานั่งคุยกันเรื่องนี้ต่อนะครับ แล้วเขาก็เชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของซาร่าในสนามมันไม่ได้มันไม่มันไม่ได้เกี่ยวกันอันนี้คล็อปแกเชื่อแบบนั้นนะ ส่วน ถามว่าซาร่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่เจอกับแดงเดือดไหมคล็อปก็บอกว่าแน่นอน เกมล่าสุดซาร่าไม่ได้ลงเล่นและเกมนี้จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอนก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นความลับอะไรนะดังนั้นหนึ่งคนที่จะได้ออกสตาร์ทตัวจริงแน่ๆคือโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ทีนี้ครับมาดูการจัดทัพกันหน่อย จริงๆคล็อปพูดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเขาจะจะพยายามจัดทีมที่ดีที่สุดเพื่อคว้าชัยชนะนัดนี้ให้ได้เขาก็เห็นถึงความสำคัญของศึก ของของฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพเหมือนกัน แต่ถามว่าคำว่าจัดชุดที่ดีที่สุดจะเป็นลักษณะแบบไหนผมว่ามันออกมาได้สามแบบหนึ่งอาจจะ rotation สักครึ่งหนึ่งตัวจริงสักครึ่งหนึ่งอาจจะเป็นแบบนี้ไหม เคเลเฮอร์ซิมิคาร์ดฟาบินโญลิสวิลเลียม นัทอ่านาธาเนียลฟิลิป เอ้ยลิสวิลเลียมแล้วก็เนโควิลเลียมอ่ะสองวิลเลียมอาจจะมาอันนี้เรียกได้ว่าแผงหลังใน rotation เพียบเลยนะกองกลางติอาโก้โจนมิลเนอร์มินามิโนฟิมิโนซาร่าผมว่าถ้าจัดชุดนี้เนี่ยมัน rotation เยอะไป ผมว่าถ้ามาเซตนี้นะลิเวอร์พูลอาจจะแพ้แบบแพ้แน่ๆ ผมรู้สึกแบบนั้นเลยนะคือถ้าจัดแบบเนี้ย ซิมิคาร์อาจจะได้ลงเล่นอันนี้ต้องรอดู แต่ว่า ถ้าจัดให้แกร่งขึ้นมาหน่อยล่ะเอาแบบว่าตัวจริงเป็นหลักหน่อยมากกว่านี้หน่อยอะอย่างเช่น เออผมว่าชุดนี้น่าสนใจ โอเคโกเนี่ยอาจจะต้องใช้อาริซงเบเกอร์ลงมาก่อนนะครับ คู่เซนเตอร์โอเคอาจจะใช้ลิสวิลเลียมคู่กับฟาบินโยโรเบร์สันประคองหน่อยนะหรือว่าจะใช้ซิมิคาร์ผมก็ไม่รู้ละแล้วมิลเนอร์สามารถเล่นแบ็คได้อาจจะเอามิลเนอร์ไปเล่นแบ็คขวา นะ แต่ว่าก็ต้องดวลกับ ความเร็วของแรดฟอร์ดนะก็ไม่รู้ว่าจะ ดีหรือเปล่า สามแนวรุกโอเคอาจต้องเอาสองคนประคองละเตียโก้วานาดุมแล้วอาจจะหมุนคนหนึ่งคือมีเคอร์ติสโจน สามแนวรุกอาจจะเป็นฟิมิโนซาร่าแล้วก็มินามิโนะแบบนี้ หรือถ้าเอาแกร่งแบบสุดๆเลยแกร่งแบบแกร่งแบบชุดใหญ่จริงๆก็คือ ใช้ชุดนัดที่แล้วที่เล่นแดงเดือด เมื่อสัปดาห์ก่อนที่เสมอกันศูนย์ศูนย์ใช้ชุดที่ดีที่สุดลงไปเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เจนคอปจะ มาจัดทัพเอาจริงเอาจังขนาดไหนก็รอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สื่อนะครับเขียนบทวิเคราะห์เขียนบทความเขียนคอลัมน์ นะสองคนคือหนึ่งเลยไซมอนฮิวส์นะครับสองเจมส์เพียส ทั้งคู่เป็นนักข่าวของ The Athletic ยู เค นะครับก็เขียนเรื่องราวเขียนประเด็นที่น่าสนใจไว้ดังนี้นะครับ โดยเขาบอกว่าตอนนี้ <coughs> แน่นอนสโมสรของเรา ผู้บริหารของเรา ต่างดำเนินการแผนการตลาดในเดือนมกราคมว่า จะยังไม่ซื้อใครเพราะว่า มีผลกระทบเรื่องของการเงินทำให้ยังไม่สามารถ ซื้อได้ด้วยอันนั้นคืออย่างหนึ่งอย่างที่สองคือถ้าซื้อจริงๆมันจะเป็นราคาที่มหาศาลกับเป้าหมายที่เราเล็งเอาไว้ นะ กับเป้าหมายที่เราเล็งเอาไว้ที่เป็นเป้าหมายหลัก อ่ะที่ต่างว่าสมมติชอบอูบาเมกาโน่ชอบเบนไวท์แต่พวกนี้ราคาแพงไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ล้าน โดยเฉพาะอูบาเมกาโน่ถ้าซื้อในเดือนมกราคมเนี่ยเขาไม่ขายอยู่แล้วถ้าจะไปหักคอซื้อเขาอาจจะพุ่งเป็นหกสิบล้าน ก็แต่ว่ามันก็มีทางเลือกอื่นๆอย่างเช่นการซื้อตัวเลือกที่รองลงมาซื้อตัวเลือกที่ค่าตัวถูกลงมาเหลือสักยี่สิบล้านอะไรก็ว่ากันไปหรือถูกกว่านั้นก็ได้ก็ไม่รู้แต่ลิเวอร์พูล มองว่าไม่อยากจะเสี่ยงในการทำธุรกิจในลักษณะแบบนั้นซื้อคนที่ไม่ได้ดีจริงเข้ามาอะไรแบบนี้ แต่กระนั้นการที่คุณไม่ได้ทำตามที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการเมื่อวานนี้ผมรายงานไปแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูไปดูข่าวเมื่อวานได้ เจอร์เก้นคล็อปบอกว่า เขาได้แจ้งบอร์ดไปแล้วได้แจ้ง ผู้ที่อยู่เหนือกว่าเขาไปแล้วว่าเขาต้องการเซนเตอร์นะเซนเตอร์แบ็กเข้ามานะน่าจะช่วยทีมให้มีความมั่นคงขึ้นได้แต่สิ่งที่ได้ตอบกลับมาก็คือตอนนี้ทีมยังไม่มีสภาวะการเงินที่จะซื้อได้ โอเคนั่นคือความเสี่ยงที่ลิเวอร์พูล วางเอาไว้นะครับ แน่นอนว่าถ้าเป็นเช่นนั้น ก็ ต้องรอดู ว่า เจนคล็อปจะสามารถ แก้ไขปัญหากับสภาพทีมที่มีอยู่กับตัวเจ็บที่มีอยู่ แล้วพาทีมจบ top four ได้ไหมโอเคถ้าจบ top four มันก็ไปเริ่มต้นกันใหม่ได้ในซัมเมอร์เดี๋ยวเรามาบูรณะทีมกันใหม่ กองหลังเรามาซื้อกันใหม่ตรงไหนขาดเดี๋ยวเรามาซื้อกันใหม่ตรงไหนที่ถ้าเราจะถ่ายเลือดเราขายออกแล้วเราซื้อใหม่เราค่อยมาทำในซัมเมอร์ได้แต่แต่แต่ไซมอนฮิวบอกว่าถ้า เอฟ เอส จี เดินหมากนี้แล้วเสี่ยง มันเป็นหมากที่เสี่ยงสมมุติว่าถ้าไม่ติด top four ขึ้นมารายได้จากศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันสำคัญมากเลยนะครับ ตอนนี้คุณบอกว่าคุณการเงินไม่ค่อยดี แต่ว่าถ้าคุณหลุด top four นั่นเท่ากับว่ารายได้ในปีถัดไป คุณจะหายเกือบเกือบ เกือบเกือบร้อยล้านเลยด้วยซ้ำจากการที่คุณไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกรวมถ่ายทอดสดรวมการเข้ารอบต่างๆนะ อาจจะถึงขั้นนั้นเลย แล้วถ้าเป็นเช่นนั้น มันจะกระทบต่อ แผนงานซื้อขายในตลาดซัมเมอร์ อะอย่างเช่นคุณเล็งนักเตะไว้ สี่สิบห้าสิบ ล้าน หรือ สามสิบ ล้านอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเงินคุณหายถามว่าแล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ สอง ถ้าคุณไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกการไปดึงตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีมมันก็ยากขึ้นกว่าเดิมในระดับหนึ่งเลยแล้วก็สาม พวกนักเตะที่เรากำลังเล็งที่จะต่อสัญญาเช่นฟานไดค์ อาริซงเบเกอร์ ฟาบินโญ อ่ะถ้าคุณมีปัญหาการเงินหนักกว่าเดิมไปอีกคุณไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีก คุณจะเอาเงินที่ไหนไปต่อสัญญาพวกนักเตะพวกนี้หรือพวกนี้ เขาจะรู้สึกยังไงว่าเฮ้ยไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วการต่อสัญญามันก็จะยิ่งยากยิ่งขึ้น ดังนั้นนี่คือหมากที่เสี่ยงที่หมากเสี่ยงที่ทาง เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลเอาเอาเป็นพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าผู้บริหารของเราทั้งหมดเนี่ย เขามีความเห็นแบบนี้ ก็ค่อนข้างเสี่ยงน่าดูนะครับว่าถ้าไม่เอาไม่ซื้อใครเลยแล้วเราจะผ่านวิกฤตตรงนี้ได้หรือไม่นะ ทั้งเจมส์เพียร์สและไซมอนฮิลก็มีความเห็นที่เขียนในเชิงที่คล้ายๆกันนะครับ นะ ก็รอติดตามกันดูครับว่า ถ้านับจากวันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดวัน เจ็ดวันแปดวันก่อนตลาดปิด จะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ไหมแต่ณเบื้องต้นตอนนี้ผมก็บอกเพื่อนๆได้แค่ว่า ก็น่าจะแผนการเดิมไม่น่าที่จะมีการซื้อใครเข้ามานะครับ มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมของเรา เมื่อวานนี้มีนักข่าวของ บี อิน ออกมาบอกว่าโอ้โหเกมที่แพ้เบอร์ลี่เนี่ย สภาพในสนามเนี่ย เสียงมันเงียบมาก มันขาด ลิเวอร์พูลขาดผู้นำที่จะมาตะโกนสั่งตะโกนอะไรในสนามเสียงมันเงียบลิเวอร์พูลไม่ค่อยได้สื่อสารกันเลยในสนาม นะทีนี้ วันนี้ครับเอียนดรอยนะครับซึ่งเป็น หัวหน้านักข่าวของทางลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับ ก็เขียนไปในทิศทางเดียวกับที่นักข่าวบีอินเมื่อวานนี้เขียนแต่ว่ามีเพิ่มเติมแล้วว่าผมว่าน่าสนใจตรงนี้ครับเขาบอกว่าโดยปกติ ในสนามเนี่ยมันจะดังสนั่นด้วยเสียงของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเลยนะครับ Well in ซาดิโอ อย่างเช่นช็อตซาดิโอจะเข้าปะทะเข้าบวกเข้าอะไรต่างๆนะเฮนโดจะคอยพูดคอยกระตุ้นเฮน ตุ้นซาดิโอมาเน่ว่าเอาเลยเข้าไป เข้าบอลซาดิโอเชิงเชิงนั้นแล้วเสียงลั่นเสียงตะโกนลั่น หรือเวลาเทรนต์ หลุดตำแหน่งหรืออะไรก็ตาม จะตะโกนเทรนต์เทรนต์จะตะโกนสั่งเทรนต์อยู่ตลอดเวลาเวลาตอนที่ เฮนโดอยู่ในสนามหรือ เวลาที่ผู้ตัดสินอาจจะตัดสิน ไม่ดี อาจจะตัดสินแบบว่าเฮ้ย ไม่ดีซึ่งหน้าที่ของกัปตันจะต้องเข้าไปคุยอะไรเงี้ย ก็จะมีเสียงของเจอร์แดนเจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ref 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 ก็คือย่อมาจาก referee ซึ่งแปลว่าผู้ตัดสินนั่นแหละนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ในเกมที่เจอกับเบอร์ลี่ เสียงมันเงียบสนั่น เสียงเสียงเงียบสงัดเลยครับเอ็นดรอยบอกในสนามเอ็นดรอยอยู่ในสนามแน่นอนเป็นนักข่าวเป็นเป็น press สามารถอยู่ในสนามได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ นอกจากไม่มีเฮนโด ไม่มีฟันไดด้วยฟันไดเจ็บนะ แล้วก็ไม่มีเจมมิลเนอร์คือเจเจมมิลเนอร์มีแต่เจมมิลเนอร์นั่งอยู่ข้างสนามไม่ได้อยู่ในสนามมันแปลว่าในสนามมันขาด leader ที่คอยส่งเสียงกระตุ้น คนอื่นๆนะครับ แล้วเราก็ปล่อยล็อบเลนไปแล้วปล่อยอดัมลาน่าไปแล้วด้วย มันทำให้ผู้นำตอนนี้ มันขาดจริงๆโอเค สามอันดับแรกเฮนโดฟันไดมิลเนอร์ ไม่อยู่ อ่ะคนต่อมาคือใคร ไวนาดุม ไวนาดุมก็เคยได้ทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมเช่นกันแต่ไวนาดุมไม่ใช่กัปตันในสไตล์ที่ตะโกนตะโกนตะโกนสั่งเพื่อน ก็เรียกได้ว่า หนึ่งจุดที่ทางเอียนดอยเขียนเอาไว้ก็คือ เอาล่ะ ถ้าเกมในค่ำคืนนี้หรือเกมถัดไปเกมหลังจากนี้ถ้า ผู้นำในสนามไม่อยู่ คนที่ทำหน้าที่แทนก็ต้องพยายามที่จะ ตะโกนหรืออะไรต่างๆนานาออกมาด้วยไม่ใช่ปล่อยให้มันเงียบสงัดแบบนี้ ไม่ใช่ปล่อยให้มันเงียบสงัดแบบนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่ เอียนดอยกำลังพยายามสื่อว่า ต้องพยายามทดแทนในจุดๆนี้แล้วการขาดหายไปของเฮนโดเนี่ย เมื่อมาย้อนมาดูสถิติเนี่ยครับ มันเห็นภาพชัดเลยว่ามันส่งผลกระทบนะ หลายๆเกมเลยทุกๆแทบจะทุกเกมเลยที่เราแพ้ แทบจะทุกเกมเลยที่เราแพ้ในอดีตที่ผ่านมา เราไม่มีเฮนเดอร์สันในสนามทั้งนั้นเลย เกมที่เราแพ้วัตฟอร์ด ศูนย์สาม จำได้ไหมเฮนโดเจ็บอยู่ไม่ได้ลงสนาม เกมแพ้แมนซิตี้ อ่าเกมเจอแมนซิตี้เนี่ย เราชนะได้เพราะว่ามีเฮนโด แต่พอเกมเจอกับอาร์เซนอล นะครับ เกมเจอกับอาร์เซนอลที่แพ้เมื่อปลายปีที่แล้วเราไม่มีเฮนโดเกมแพ้วิลล่าเราก็ไม่มีเฮนโด เกมแพ้เซาท์แฮมป์ตันมีเฮนโดแต่ว่าเฮนโดไปอยู่ในสนาม เอ้ยเฮนโดไม่ได้เล่นมิดฟิลด์เฮนโดลงมาเล่นเซนเตอร์เกมเจอกับเบอร์ลี่ไม่มีเฮนโดแพ้เบอร์ลี่ ผมขออภัยขอแก้นิดนึงครับตรงที่ ตรงที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยเราก็แพ้ปีที่แล้วแพ้ขาดเลยเกมนั้นมีเฮนโดมันแปลว่า มีเฮนโดเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่แพ้ แต่เกมที่แพ้ที่มีเฮนโดก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่เลยที่แพ้แพ้บ่อยๆเลยคือไม่มีเฮนโดในสนามสถิติที่ออกมาคือ ถ้า นับในยุคพรีเมียร์ลีกเลยนะเอาตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่กับเราตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย ถ้ามีเฮนโดในสนามลิเวอร์พูลชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มี ชนะได้แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้านับแค่ยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์ มีเฮนโดชนะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเฮนโดชนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วถ้านับเฉพาะตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วที่เราได้แชมป์ตั้งแต่สตาร์ทซีซั่นที่แล้วมามีเฮนโดชนะ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเฮนโดชนะเพียงแค่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสถิติที่บ่งบอกเห็นถึงความสำคัญว่าการมีเฮนโดในสนาม ไอ้เรื่องที่เอียนดอยเขียนเมื่อสักครู่นี้มันสอดคล้องกับสถิตินี้นะว่า ว่าเสียงในสนามมันสำคัญต่อการกระตุ้นทีมจริงๆนะครับส่วน คลียัน เอ็มบัปเป้เนี่ยล่าสุดให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า เดี๋ยวเขาจะตัดสินใจอนาคตของตัวเองในเร็วๆนี้นะตอนนี้เขากำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงถ้าเขาจะต่อสัญญากับ เป เอส เช นั่นแปลว่าเขาจะต้องมีความสุข และเขาจะต้องการอยู่กับ เป เอส เช ต่อไปอีกหลายๆปีแต่ถ้าเขาไม่ต่อสัญญา เอ็มบัปเป้บอกว่าตัวเขาเนี่ย จะต้องมองหาโปรเจกต์ที่ใช่ เขาจะต้องมองหาโครงการที่ใช่ว่าทีมต่อไปที่เขาจะย้ายไปเนี่ยมันจะต้องเป็นทีมที่ทำให้เขาได้พัฒนาต่อหรือไปในทิศทางที่ก้าวไปข้างหน้าต่อซึ่งตอนนี้เดี๋ยวอีกในเร็วๆนี้ เดี๋ยวเขาจะ ตัดสินใจเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราคงจะได้ทราบว่าเอ็มบัปเป้จะเอายังไงจะอยู่กับ เป เอส เช ต่อหรือจะตัดสินใจย้ายทีมนะครับ มาดูสีสันอันอื่นๆกันบ้างนะครับเรื่องราวของ เสื้อเวอร์ชั่นพิเศษนะครับ Nike Air Max X Liverpool อ่าก็เป็นเสื้อ Liverpool เวอร์ชั่นเป็น Air Max ลายเหมือนรองเท้า Air Max ใครรู้จักรองเท้า Air Max บ้างเหมือนเลยนะเขาทำลายรองเท้ามาเป็นโทนนี้เลยนะครับ ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเปิดตัวตอนไหนแต่มีภาพหลุดออกมาแล้วซึ่งไม่น่าพลาดแล้วครับถ้ามา มาเป็นตัวเต็มๆขนาดนี้ เสื้อน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็เป็นเสื้อ ตัวพิเศษก็เดี๋ยวรอติดตามดูว่าจะมีวางขายหรืออะไรยังไงตอนเมื่อไหร่นะครับ มาดูเจอหลาดกันบ้างนะครับล่าสุดเนี่ย ยิง ชนะคู่แข่ง ห้าศูนย์ ในเกมล่าสุดชนะชนะลอสคันที่นะครับ ทำให้ตอนนี้มีแต้มเนี่ย นำห่าง เซลติกไปแล้วยี่สิบสามแต้มในขณะที่เซลติกเมื่อคืนนี้ก็เสมอซะด้วย ยิ่งสะดุดเข้าไปใหญ่ โอ้โห เรนเจอร์นำเซลติกยี่สิบสามแต้มไปแล้วนะครับ เป็นไปได้นะครับก็เอากำลังใจเอาให้กำลังใจช่วยเจอราร์ดอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คุมทีมถึงนัดที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วไปไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนัดแล้วนะครับชนะเก้าสิบแปด แล้วก็แพ้เพียงแค่ยี่สิบนัดเท่านั้นสถิติเปอร์เซ็นต์ชนะของเจอราร์ดกับเรนเจอร์เนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนเขาเป็นตำนาน เมื่อตอนที่เขาเป็นนักบอลให้กับเราแต่ตอนนี้ในฐานะกุนซือเขากำลังจะก้าวมาเป็นว่าที่ตำนานของเรนเจอร์ เพราะว่าถ้าเขาพาทีมเป็นแชมป์ได้ผมว่าเขาก็ถูกบันทึกแน่นอนว่าเป็นหนึ่งในตำนานผู้ที่พาเรนเจอร์กลับมาคว้าแชมป์ในรอบหลายปีมากๆนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับก็มาขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ ยาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับเป็นยาถ่ายแผนโบราณนะ เป็นยาถ่ายระบายท้องส่วนยาธาตุตาจอมทองนี่ก็อาหารไม่ย่อยจุกเสียดแน่นเฟ้อกรดไหลย้อนช่วยได้สั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับหรือว่าแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ รวมไปถึงฝากไว้ด้วยเพจน้องแมวนะครับซาร่ามาเน่แมวแสบโคตรแอคนะครับ search ตามนี้เจอแน่นอนนะครับฝากเข้ามากดถูกใจกดติดตามกันด้วยรวมไปถึงกด subscribe ในช่อง YouTube ของผมโคตรแอคนะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารวันนี้เดี๋ยวหลังเกม เอฟ เอ คัพเดี๋ยวมาเจอกันนะ ไลฟ์สด stream คู่ทั้งทางสองช่องทางทั้ง Facebook Fanpage โคตรแอคแล้วก็ใน Channel YouTube โคตรแอควันนี้หมดเวลาขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ